สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาสอนถักแขนเสื้อ ตรงนี้จะเป็นช่วงแขนเสื้อปลายแขนเสื้อนะคะ เราจะถักดอกตรงนี้ก่อน แล้วเราก็จะไปถึงช่วงตรงนี้จะเป็นช่วงโคนแขน ตรงนี้จะเป็นช่วงโคนแขนนะคะ วิธีการเริ่มเราจะเริ่มถักจากช่วงต่อดอกตรงนี้ก่อน ลายตรงนี้ หลังจากที่เราถักตรงนี้ช่วงวงแขนตรงนี้ไปแล้ว ตรงนี้จะเป็นช่วงวงแขนใต้รักแร้นะคะ คลิปนี้เราจะมาถักตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นช่วง ระบาย ชายแขนเสื้อนี่ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะมาถักต่อด้วยลายนี้แล้วก็ลงไปโดยเป็นลายโซ่แบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นถัก F ธรรมดาขั้นด้วยสีธรรมดา ขั้นด้วยสีขาวธรรมดา หลังจากนั้นเราก็เพิ่มช่วงลายเข้าไปนะคะ ที่จริงก็ไม่ได้เพิ่มช่วงลายอะไรมากหรอก ก็เป็นถักโซ่เดิมๆนั่นแหละนะ เพียงแค่ทำให้มันถี่ขึ้นเท่านั้นเองนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ตอนเริ่มถักนะคะ เราจะถักตาข่ายวนรอบตรงนี้ให้หมดนะคะ ก็ เหมือนกับที่ใต้รักแร้เหมือนกันนะคะ เริ่มถักก็ทำตาข่ายแบบนี้ 1 2 3 โซ่3หมุนหัวเข็มอย่างเงี้ยค่ะ ถักตาข่ายแบบนี้ แบบนี้เอง วนรอบตัวเสื้อให้หมดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แวะไปถักลายตรงนี้นะคะ วนรอบถักลายตาข่าย วนรอบให้หมดนะคะ เราจะเริ่มจากใต้รักแร้เหมือนเดิม ตรงนี้เป็นลายใต้รักแร้ของเรานะ มาร์กไว้ มาร์กไว้ตรงนี้จะเป็นจุดลายใต้รักแร้ของเรานะคะ จะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ เราจะถัก ลายใต้รักแร้เริ่มต้นจากลายใต้รักแร้เป็นหลักนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะขึ้นต้นลายใหม่ เราจะขึ้นต้นลายใหม่ด้วยสีใหม่นะคะ เราจะขึ้นต้นลายด้วยสีเขียว เขียวขี้ม้านะคะ เขียวนี้ เส้นนี้เอาจะถักควบนะ ลายนี้ก็ไม่ยาก เก็บลายเก็บได้ให้แน่นๆนะคะ แล้วก็ถักไปเลย ถักโซ่3ถัก F ธรรมดานี่แหละค่ะ อย่างเงี้ยลงช่องไป 1 2ด้วยความที่แบบมันเป็น ถักได้ควบนะคะเนี่ยแล้วก็ถัก เว้นช่องว่างไปอย่างเงี้ยนะคะ อย่างนี้เราจะเว้นช่องอย่างนี้ เราจะถักเว้นช่อง 1 2แล้วก็เว้นช่องหนึ่งแล้วก็ถักไป ถักลายนี้ วนรอบเหมือนกันนะคะ ถักวนให้รอบเลย อย่างนี้ ถักแบบนี้นะคะ วนให้รอบนะคะ แล้วเจอกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เราถักแบบนี้ ถักวนรอบไปหมดแล้ว เห็นไหม เราก็จะถักวนรอบ ไปจนหมดนะคะ พอถักวนรอบตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะมาถักอีกลายหนึ่งเพิ่มตรงนี้นะคะ ลายที่ว่าคือลายนี้นะคะ เราจะมาถักเป็นติ่งๆแบบนี้ วนรอบตัวเสื้ออีกหนึ่งชั้นเหมือนกัน แต่ตัวนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนสีได้ เริ่มต้นจากลายด้านล่างตรงนี้นะคะ โดยที่ให้ปุ่มเนี่ยมันอยู่ช่วงตรงกลางตรงนี้ เห็นไหมคะ ให้ปุ่มของ เราจะถักให้ปุ่มมันอยู่ช่วงตรงกลางระหว่างลายอยู่ตรงนี้นะ เริ่มถักกันเลยค่ะ เปลี่ยนสีได้นะคะอ้อเลือกใช้สีได้ตัวนี้ เป็นโทนสีออกแดงเลือดนกนะ มันเป็นด้ายเส้น 16 ก็เลยถักควบ 2 เส้น แต่ถ้าคนไหนได้เส้น 20 มาตัวเท่ากันก็โอเคเลย ไม่ต้องถักควบนะคะ เอาเริ่มต้นจากจุดนี้นะ จุดที่เรามาร์กเอาไว้เลย เดี๋ยวมัดไว้ก่อน ตัวลายไม่แน่น เริ่มต้นถักไม่ยากค่ะ 1 2 3 โซ่ 3 แล้วก็ทำปุ่มตรงนี้เลย พอโซ่ 3 แล้วใช่ไหมคะ ก็ควักปึ๊บ นี่ค่ะ ให้มันเป็นปุ่ม ให้มันเป็นปุ่มแบบนี้ แบบนี้นะคะ 1 2 โซ่ 2 แล้วก็ ควักอีก ควักตรงกลางระหว่างสีเขียวเนี่ยค่ะ 1 1 2 3 โซ่ 3 แบบนี้ ทำปุ่ม ทำเป็นปุ่มๆเอาไว้ตรงนี้ ให้ปุ่มตรงกลางเนี่ย มันให้ปุ่มมันมาอยู่ตรงกลางระหว่างสีเขียวนะคะ เอาใหม่ ได้มันหลุด พอมันถึงช่วงสีเขียวตรงนี้ใช่ไหมคะ พอมันมาถึงช่วงลายสีเขียวตรงนี้เราก็ถัก 1 2 โซ่ 2 แล้วก็ถักข้ามไปเลย ข้ามเขาไปเลย หลังจากนั้นช่วงกลางตรงกลางระหว่างเขาก็ 1 โซ่มา 1 ครั้ง 1 2 3 ถักโซ่ 3 แล้วก็ควักให้มันเป็นปุ่มๆแบบนี้ค่ะ เข้าใจเนาะ ให้มันอยู่ตรงกลาง ลาย เพื่อที่ปุ่มมันจะได้อยู่ตรงกลางระหว่างลายตรงนี้ เห็นไหมคะ ปุ่มมันจะได้อยู่แซมระหว่างสีเขียว ให้ปุ่มมันแซมระหว่างสีเขียวนะคะ ทำสลับกลับไปกลับมาให้มันจนรอบนะคะ พอมันถึงเส้นสีเขียว1 2อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ถักโซ่2แล้วก็ เอาไว้แบบนี้เนี่ยพอมันตรงกลางระหว่างตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็โซ่1ครั้งอ่ะ1 2 3โซ่3ครั้ง ถักให้มันเป็นปุ่ม ปิดช่องตรงนี้ อย่างนี้ค่ะพอมันถึงระหว่างตรงนี้อีกก็โซ่2แบบนี้ค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถักไปจนรอบเลย เห็นไหม ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเราก็จะได้ประมาณนี้งานจริงก็จะแบบนี้นะ งานจริงถ้าดูชัดๆมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเราก็จะเนี่ยค่ะเราก็จะถักปุ่มเอาไว้อยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะถักไปให้รอบเลยถักไปให้รอบเลย ถักวนรอบไปมันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะเป็นปุ่มๆเส้นยาวๆในลักษณะแบบนี้เนาะ เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราถักมาก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ ถักวนเก็บลายให้รอบทั้งหมดเลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มถักลายใหม่ เราพอถักตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาขึ้นลายตรงนี้ต่อ ขึ้นลายตรงนี้ต่อ1 2 1 2 3 4 5พอ5ลายปุ๊บเราก็จะไปต่อด้วยลายตัวนี้ลายตัวนี้ก็จะเป็นถัก F ธรรมดาแต่เราแค่เปลี่ยนสีได้เท่านั้นเองนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซ่5โซ่6ไอ้ตรงนี้จะเป็นโซ่5อยู่นะคะแล้วหลังจากนั้นก็เป็น6แล้วก็เป็น7เห็นไหมคะ ความยาวของเสื้อช่วงลายตรงนี้แล้วแต่ความชอบได้เลยใครชอบสั้นชอบยาวแต่ตรงนี้จะประมาณยาวถึงข้อมือนะคะ ส่วนคนไหนชอบขนาดไหนก็ปรับเอานะคะ ตรงนี้ก็เป็นลายเดิมเป็นลายเดียวตามปกติเพียงแค่สลับสีได้เท่านั้นเองนะคะ เจอกันใน คลิปต่อไปค่ะคลิปถัดไปนะคะ หลังจากนี้นะคะเราจะมาถักต่อลายตรงนี้ลายตรงนี้ไม่ยากเลยเราจะถักช่วงเห็นไหมคะ เราจะขึ้นห่วงค่อมตรงนี้เลยตรงลายสีเขียวขึ้นห่วงแรกนะคะ เริ่มแรก เราจะขึ้นต้นด้วยโซ่5แบบนี้1 2 3 4 5แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวอ้อจะขึ้นแพทเทิร์นเอาไว้ให้นะคะ หลังจากนั้นก็ โซ่ซ้ำอีกหนึ่งครั้ง1 2 3 4 5แบบนี้เลย ชั้นแรกเราจะทำแบบนี้ก่อนนะคะ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆ 1 2 3 4 5 แล้วเรามาวน รอบที่2นะคะ แบบนี้ถักแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5 อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ 1 2 ถักแบบนี้ไปก่อนนะคะ วนรอบแรกวน จนมาครบรอบตรงนี้นะคะ ขออนุญาตรีคลิปนะ รีคลิปมาจนถึงรอบสุดท้ายนะคะ 1 2 3 4 5 ทำเหมือนเดิมแล้วก็จะมา สิ้นสุดตรงนี้พอดี มาต่อกันตรงนี้นะคะ หลังจากตรงนี้ปุ๊บเราก็จะมาถัก X เชื่อมเข้าด้วยกันอ่ะ 1 2 3 4 5 6 7เราขึ้นโซ่5แต่พอเราถัก x เราจะถัก x 7 ครั้งนะคะ แล้วก็ มาตรงนี้ มาถัก x 1 ครั้งตรงนี้ แล้วก็ไปต่อเลย 1 2 3 4 5 6 7แบบนี้นะคะ คราวนี้เราก็จะมา x 1 ครั้ง ตรงที่เราเริ่มเอาไว้ อย่างนี้ค่ะ เราจะถักวน ซ้ำอีก1รอบนะคะ เราจะได้ ชั้น x หนาๆ ถ้าเราไม่ซ้ำมันจะบางนะคะ ถ้าเราไม่ซ้ำมันจะได้แบบนี้ แต่ถ้าเราซ้ำมันจะ x หนาๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือรอบที่2นะ ก็วนรอบมาเหมือนเดิมนะคะ พอเราถักวนซ้ำมาจนถึงรอบสุดท้ายนะคะ จะเห็นว่ามันยังเป็นแบบนี้อยู่ เราสามารถถัก x ซ้ำไปได้เลยนะคะ ขึ้นไปตรงกลางตรงนี้ได้เลย ขึ้นไปตรงกลางของตรงอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็ ถัก x ตรงนี้1ครั้ง 1 2 3 4 5 เราจะขึ้นชั้นที่2นะคะ 1 2 อย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้ 1 2 3 4 5 โซ่5เหมือนเดิม ถักปกติได้เลย แล้วเราก็จะมาวนซ้ำเขาอีกทีหนึ่งนะคะ ในรอบที่2เราจะวนซ้ำเราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆ 1 2 3 4 5 อันนี้จะเป็นรอบที่3นะ พอวนรอบที่3มันก็จะทำให้ตรงนี้ แน่นขึ้นแล้วก็จะมาถัก X วนรอบตัวนี้มันก็จะได้ดูแน่นขึ้นนะคะ ขออนุญาตข้ามนะ ตัวนี้จะเป็นอ้อจะสาธิตตอนจบนะคะ2 3 4 5เห็นไหมพอเราจะมาตรงนี้ปุ๊บ เราเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถัก X ธรรมดาเรานี้แหละหลังจากนั้นเราก็ขึ้น ถัก X ไปวนซ้ำ อย่างนี้ได้เลย อย่างนี้ก็เป็นชั้นที่2เราถักโซ่5แต่เราถัก X 7ครั้งนะคะ อย่างเงี้ย แบบนี้ค่ะมันก็จะได้เป็นอย่างนี้เลย ความยาวของโซ่ตัวนี้แล้วแต่ความชอบนะคะจะถักไปกี่ชั้นก็ได้ แล้วแต่ใครชอบแขนสั้นแขนยาวตรงนี้จะเป็นช่วงปลายแขนแล้วนะคะ เรา ถัก X ซ้ำเฉยๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้โซ่ใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ชั้นลาย แขนนะคะตรงนี้เราจะทำ1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5ชั้นนะคะถักมาจนถึงชั้นที่5ปุ๊บเราก็มาต่อด้วยตรงนี้เป็นลาย F ธรรมดาแต่เปลี่ยนสีเป็นสีขาวหลังจากนั้นก็ถัก เหมือนเดิมโซ่5เหมือนเดิม ทำเป็นชั้นที่6 7 8 9 10ความยาวหรือว่าสีสันก็เอาตามชอบนะคะส่วนลายปลายแขนตรงนี้อ้อแค่เพิ่มโซ่เท่านั้นเองโซ่จากที่เราถัก5ใช่ไหมคะเราก็เป็นถัก7และเวลาโซ่จริงเวลาถัก x จริงเราถัก x 10นะคะมันก็จะได้โซ่ที่มีขนาดใหญ่ และก็ยาวขนาดใหญ่แบบนี้นะคะนี่คือช่วงปลาย ดังนั้น ช่วงแขนอ้อจะข้ามไปนะคะ คือถักเป็นตัวอย่างให้ดูแล้ว2ชั้นนะคะชั้นที่1และชั้นที่2คือชั้นนี้1 2คือชั้นนี้นะคะทุกอย่างถักไปตามปกติได้เลยดังนั้นอ้อขออนุญาตข้ามวงแขนไปนะคะเดี๋ยวมาดูเต็มๆตรงแขนเสื้อว่าจะเป็นลายแบบไหนเพื่อที่ทุกคนจะได้เอาไปทำตามกันได้นะคะ ภาพนี้นะคะจะเป็นลายภาพรวมๆของแขนเสื้ออ้อจะแบ่งช่วงตรงนี้หลังจากที่เราถักโซ่ตรงนี้ก็ถักแค่5ชั้นนะคะ หลังจากนั้นชั้นที่5เราก็เปลี่ยนเป็น ลาย F ธรรมดาถัก F ธรรมดาเปลี่ยนสีนะคะ6 7 8เราก็ตามด้วยสีดำแล้วก็เป็นสี ออกแดงเลือดนกนะคะ หลังจากนั้นก็เป็นโซ่7แล้วก็ถัก x 10โซ่7 x 10นะคะ ไปอีก 1 2 3 4 5 6 ชั้นนะคะ ถ้าใครจะทำเป็นแขนยาวถึงข้อมือนะคะ แขนมันจะยาวประมาณข้อมือตรงนี้นะคะ แต่ความยาวตรงนี้แล้วแต่คนชอบจะเอาแค่ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะเอาสั้นกว่านี้ก็ได้ตามชอบได้เลยนะคะ คลิปนี้มีไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ